สวัสดีจ้า สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคน Hello everyone, come to join with me today. Have my lunch time. Fried egg with the chili sauce. 嚟啦，大家好，又食飯啦，時間啦。 กินข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวตาลาย หิวข้าวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไร ตอนนี้ก็บ่าย 1 แล้วเด้อ มากินข้าวเด้อจ้ะ ไข่เจียวกับน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกแจ่วบองปลาร้า น้ำพริกผัด มากินข้าวเด้อจ้ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ครอบครัวก็ได้พอดี เผอิญว่าได้หยุดพร้อมกัน ก็เย็นนี้จะไม่ได้ทำกับข้าวแล้วนะ เย็นนี้ลูกสาวจะไปเลี้ยงจ้ะ ลูกสาวจะไปเลี้ยงสุกี้จ้ะ กินสุกี้เย็นนี้จ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อ จะไปกินสุกี้ไต้หวันนะไงนี่น่ะ ลูกสาวจะไปเลี้ยงจ้ะ เพราะว่าฉันบ่นว่าฉันทำกับข้าวทุกวันทุกวัน ไม่เคยกินข้าวนอกบ้านเลย ลูกสาวรู้ก็ลูกสาวก็จะพาไปกินข้าวนอกบ้าน <laughs> 我話咧，我話我日日都喺屋企煮餸咧，日日都冇假放嘅，啊，我個女知道咧，我個女就要帶我出去出街食飯啦，係嘛？冇假放嘅， <laughs> 日日都煮飯，咁難得啊！今日啊，星期六咁啱咧，佢又齊晒人啊，齊晒人咁啱㗎。食飯啦，大家。食辣椒醬同埋炒蛋，好味啊！อร่อย ฉันผัดน้ำพริกแจ่วบอง น้ำปลาร้าฉันทำเอง ฉันทำปลาร้าปลานิล ฉันเอาแล่เอาแต่เนื้อมัน ฉันเอาไปผสมใส่กับแจ่วบอง ฉันเอาไปผัดอร่อยอร่อยนะ ใส่กระปุกไว้ครึ่งกระปุกนะ กินเป็นเดือน เดี๋ยวฉันว่าฉันจะทำไอ้นี่ ฉันจะว่าฉันจะทำปลาร้าปลาช่อน ฉันจะให้เขาแล่ ซื้อมาแล้ว ซื้อแล้วทีนี้ก็ให้เขาแล่เอาแต่เนื้อ ไม่เอาก้างเนาะ มันจะได้กินง่ายๆนะ บางทีเราเอามาทอดอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นฉันก็ทำแดดเดียวไปเลย ฉันกะว่าจะมาทำปลาร้าปลาช่อนเที่ยวหน้าก่อน ปลาช่อนแพงๆนะ ปลาช่อนตัวหนึ่ง 500-600 นะ ปลาช่อนตัวหนึ่งนะ จะบอกให้นะ <laughs> ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง500-600 ฉันกะว่าจะซื้อสักห้าหกตัว เออ แล้วเอาแต่เนื้อมันเหลือนิดเดียวใช่ไหมล่ะ เอามาทำปลาร้าน่ะ บางทีนึกอยากไปซื้อเขาแล้วมันไม่มีนะ ซื้อปลาร้ากินมันไม่มี มันมีแต่ปลาร้าขวดแล้วก็ปลาร้าที่ว่าปลากระดี มันมีแต่ก้างจ้ะพี่น้อง ฉันกินก้างไม่ค่อยจะเป็น เดี๋ยววันหลังฉันไปสั่งเขา ให้เขาแล่เอาแต่เนื้อ ฉันจะมาทำปลาร้า จะได้ไม่มีก้างจ้ะ ปลาร้ายังเหลืออีกสองตอน ฉันจะกินให้หมด กินให้หมดก่อน เดี๋ยวจะทำปลาร้า จะทำปลาร้าปลาช่อน เนี่ยต้องมาคั่วข้าวคั่วอีก เดี๋ยวฉันจะต้องทำมาคั่วข้าวคั่วอีกเนี่ย โอ้ แซ่บ กินข้าวแซ่บอีกแล้ว โอ้ยเนาะ วันนี้ฉันไม่อยากกินเยอะ เพราะว่าตอนเย็นฉันจะไปกินสุกี้ ฉันกะว่าฉันจะ กระเพาะเนี่ยจะว่าง ฉันจะทำให้กระเพาะว่างแล้วฉันจะได้กินเยอะๆ ไง <laughs> กินน้อยหน่อย เดี๋ยวตอนเย็นกินสุกี้ไม่ไหว เป็นเดือนหลายเดือนแล้วไม่ได้ออกข้างนอก กินข้าวข้างนอกพี่น้องเอ้ย ทำแต่กับข้าวกิน ลูกสาวทำงานก็ไม่ว่างเนาะ วันนี้กินอร่อยแค่นี้จ้ะ กินข้าวนิดเดียว เนี่ยไข่เจียว น้ำพริกปลาร้า แจ่วบอง กินแค่นี้ก่อน กินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว 食簡單啲餸都好好味㗎啦啊！泰國炒蛋啦，仲有嗰啲飲醬啦，辣椒，同埋啲鹹魚醬。
โอ้ยแซ่บกินกันตาน สกันตานเต้าหู้ไหม กินอะไรที่ง่ายๆมันก็อร่อยจ้ะพี่น้องไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมาย เนี่ย กินแค่นี้แหละ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว กินแค่นี้ก็อยู่ได้จ้ะ อร่อยแซ่บ ไม่อยากกินอิ่มมาก เหลือท้องไว้มั่งเอาไว้เย็นนี้ ฉันเป็นคนที่กินอะไรกินไม่เยอะหรอกถ้าว่าขนมจีน น้ำยาฉันกินเยอะฉันกินเป็นกิโลอย่างอื่นฉันกินไม่ค่อยเยอะหรอก เนี่ยยังนึกอยากขนมจีนน้ำยาอีกนะ <laughs> ฉันกะว่าฉันจะทำไอ้นี่ ไม่พรุ่งนี้ก็ปะลืนนี้ฉันกะว่าฉันจะทำไอ้นี่นะไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะฉันจะทำก๋วยจั๊บ ไม่รู้จะไปหาซื้อกระเพาะหมูได้หรือเปล่ากระเพาะหมูไส้หมู กระเพาะหมูไส้หมูปอดหมูแล้วมีอะไรมั่ง แต่อย่างอื่นก็หาซื้อได้อยู่นะ กินแค่นี้ก่อนแล้วกัน เหลือต้องไว้กินเย็นนี้ เย็นนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเด้อถ้าใครติดตามทำกับข้าว รายการกับข้าวก็เอาไว้ก่อนนะเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนเด้อ ฉันให้ผัวฉันไปเดินเขา ไปเดินเขาแล้วฉันจะให้ไปซื้อกระเพาะหมู ปอดหมูไส้หมูมา แต่ถ้าทำก๋วยจั๊บไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าซื้อได้พรุ่งนี้ก็ได้กินก๋วยจั๊บแล้วนะ กินแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินพออิ่ม กินแค่นี้ก่อนจ้ะ มาเด้อจ้า สำหรับใครที่ขอกลืนก่อน <laughs> เดี๋ยวจะติดคอ กินไปพูดไปเดี๋ยวจะติดคอตาย วันนี้มีลอตเตอรี่ เดี๋ยวฉันจะมาซื้อหวยอีกนะ จะมาลุ้นลอตเตอรี่อีกนะเนี่ย เที่ยวก่อน วันพฤหัสออกไปแล้ว มีคนถูกแค่สองคน มีคนถูกสองคน ยังมีโบนัสอยู่หน่อยนึง ยังเหลือโบนัสอยู่หน่อยนึง ก็ถูกไม่หมดไง ก็วันนี้กะว่าจะซื้อลอตเตอรี่อีกนะ สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็ได้นะ สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้ะ ดาปิงก่อสร้างหยัดอากำหยัดนะ จุกเลยสร้างหยัดไฟหล่อละสั้นไทยกินห้องนะ ยังยองโหแก่จีกันโยหอยสัมมาตายกาโหละ จอยกินละไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า